สวัสดีครับ Up2me Country นะครับ
โซนที่เราจะ
วันนี้มาในส่วนของโซนกันนะครับ
คุยนะครับ ตอนนี้เรามีกรอบนะครับเวลาเราจะไปไหนมาไหนเราก็
เกี่ยวกับอาวุธปืนบ้างนะครับ เราห่างหายไปกับโซนกัน นานมากแล้วนะครับ
คุยสะดวกขึ้นนี่นะครับ
วันนี้นะครับมากันในกล่องของ Mac นะครับ
เป็น RIA นะครับ
ข้างในเป็น
เป็น Rockisland
อะไรวะเนี่ย
G22 นะครับ
Rockisland G22 นะครับ
ซึ่งเราใส่ชุด
G22
ครับ
มาในชุดแต่ง M4 นะครับชุดแต่ง M4 นี่ได้มาจาก
ที่ไม่มีให้ก็คือศูนย์ ตอนนี้ก็ได้ศูนย์มา 1 อันนะครับ1 ชิ้นสั่งมาจาก
Outdoor Vision นะครับ ก็ วันนี้นะครับรวมร่างกันประกอบเสร็จพอดีก็คือวันนี้ได้ศูนย์นะครับหน้าหลัง
เดี๋ยวขึ้นให้นะครับ ดูตรงนี้นะครับสั่งมาจาก
คิดว่าน่าจะเป็นของ BB กันนะครับของ NNK Tactical Gear Shop นะครับ
NK Tactical Gear Shop นะ ครับ ก็อยู่ไกลเหมือนกันอยู่
ก็เป็นศูนย์หน้าศูนย์หลังที่สามารถพับได้นะครับ
ไม่ คลิปหน้าเนี่ยมาจากเดย่านะครับ
ส่วนกริปตัวนี้นะครับเป็นกริปที่มาจากเดย่านะครับ
เป็น G22 เพราะว่า
เอามาใส่ให้มันเต็มๆไปงั้น
แล้วก็
เพราะเดย่าผมไม่ได้ใช้นะครับ
แจ้งนี่แจ้งมีเดย่า
ที่เดย่าเนี่ยก็คือว่าเรา จับเฉพาะกระโจมเนี่ยนะครับ ในส่วนที่เป็นครอบลำกล้องข้างหน้าเนี่ยดันเข้ามาหาตัวมันก็โอเคแล้วนะฮะ
อีกชิ้นหนึ่ง
ก็เดย่าก็ยังไม่ได้เทสเหมือนกันนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น
นี่ก็เป็นศูนย์นะครับ
ศูนย์ด้านหน้านะครับอันนี้เป็นศูนย์ด้านหลัง
หน้าหลัง
ทั้งคู่ก็ สามารถพับ
นะครับสามารถพับได้
ได้นะครับ วัสดุเนี่ย
วัสดุก็เป็นพลาสติกนะครับ
เป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติก
ABS EBD นะครับ VSC เหมือนเดิมนะครับ
ABS อีกแล้ว ABS ABS EBD นะฮะ เดี๋ยวมาลองติดกันนะครับ
รูปร่างพอดูได้นะครับเดี๋ยวก็
แต่ว่ามันต้องใช้ ประแจ
ติดตั้ง
หกเหลี่ยมนะครับ
ใส่เข้าไปนะครับ ที่ติดอยู่เนี่ยมันคือดอทนะครับ มันมีดอทติดอยู่แต่ว่า
แต่ในช่วงนี้ดอทมันเล็กด้วย
ผมว่า ดอทเนี่ยเวลาใช้เนี่ยนะครับ
ต้องดูก่อน
การปรับเนี่ยมันจะต้องใช้ประแจปรับ ก็เลยไม่สะดวกที่จะใช้ดอทนะครับ
อยู่ตรงนี้
ก็เลยคิดว่าใช้ศูนย์
น่าจะไม่มีนะครับถ้าไม่มีวันนี้ก็ไม่ได้ใช้
ดีกว่า นะครับถ้าใช้ศูนย์แล้วเราสามารถหมุน
น่าจะใช้อันนี้ได้
ขันปรับซ้ายขวาปรับบนล่างได้ตามที่เราต้องการนะครับ และอย่างปืนเราแต่งมาเป็นทรงนี้นะครับ ก็คงไม่ต้องการความประณีตในการใช้นะครับ
ที่ไม่ได้ไปแล้ว
ก็ให้เป็นลักษณะยิงให้เข้าเป้านะครับ มีจุดเล็งโดน นะครับ
กับข้าว
วันนี้เรามาที่
ที่นี่ก็
สนามยิงปืนนะครับสมาคม
สมาคม กีฬา
ส่งเสริมกีฬายิงปืนธรรมกานะครับ
อันนี้ เดี๋ยว
ก็อยู่แถวนี้เขาเรียกว่าสนามกระต่ายเต้นนะครับ มันอยู่บ้านกระต่ายเต้น
แป๊บเดียว
อุปกรณ์ที่เราจะเอาไปนะครับ ก็เดี๋ยวก็
เคลียร์ครับ
ควรจะมีเอียร์ปลั๊กนะครับ
ถึงแม้ปืนที่เราใช้มาแปลงเสียงยังไม่ดังก็แล้วแต่มันเป็น safety
สักอันหนึ่ง ถึงแม้ว่าปืน ลูกกรดเนี่ยนะครับจะเสียงไม่ดังมาก แต่เราก็ต้อง safe นะครับ ทำอะไรเกี่ยวกับปืนก็ส่วนใหญ่ต้อง safe ไว้ มาเลยนะครับ ปืนก็ทำการเคลียร์ทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่ได้เคลียร์โชว์ให้ดูนะครับ แต่ว่าก็เคลียร์หมดแล้ว ทุกอย่างเช็คดูลูกนะครับ ขึ้นลำ safe อะไรต่างๆ อันนี้เราก็จะมา ทำการยิงนะครับ เพื่อ ดูกลุ่มของลูกก่อนว่าเวลาที่เราเล็งแล้วลูกไปตกบริเวณไหนบ้าง ปึ๊บ โหโห นึกขึ้นได้นะครับ เอาเอียร์ปลั๊กมานี่หว่า ทำไมไม่ใส่วะ <laughs> เอาสักหน่อยนะ เพื่อเป็นการ safety นะครับ ก็การยิงปืนนะครับ ในยุค New Normal นะครับ ก็ ยิงปืนเราก็ต้อง นอกจากใส่เอียร์ปลั๊กแล้วยังต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน ไวรัสโคโรนานะครับ ทำให้เป็นสุขลักษณะนิสัยแล้ว ยิงจบนะครับ 10 นัดชุดแรกนะครับ ผ่านไป ก็ยิงเคลียร์ ไป 1 ลูกนะครับ 1แท็กก่อนนะครับ ก็ ยิงจบยิงหมดนะครับ เรียบร้อยดี ไม่มีติดขัดนะครับ 10 นัดกับลูกเซเลอร์เบลลอตนะครับ ปอกเงิน หัวเนี่ยไม่ใช่ทองแดงนะครับ หัวเนี่ยมันเป็น ตะกั่วนะครับ สี ทาสีทองแดงนะ นี่อันนี้เคลียร์นะครับ ไม่มีนะ แล้วก็ แตกไป1ทีนะครับ ยิงทิ้งไป เราไปดูกลุ่มดีกว่านะครับ ยิงโดยที่ไม่ได้พลาดนะครับ ไม่ได้พลาดแท่นต่างๆ ลองมาดูว่า ศูนย์ที่เขา จัดมาให้เนี่ยนะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ศูนย์เดิมๆติดขันเข้าไปเนี่ยแหละครับดิบๆเนี่ยเป็นไง ก็ปรากฏว่า10นัดนะครับ ก็ไม่ได้หลุดออกจากกระดาษนะครับเล็งไปที่ดำๆนี่แหละ นะครับ กลุ่ม10นัดอยู่ในกระดาษนะครับอยู่ด้านล่าง ก็ทดลองนะครับทดสอบปรับ ศูนย์ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะขออนุญาตย้ายกลุ่มก่อนนะครับย้ายกลุ่ม ในแนวซ้ายขวาก่อนนะครับเดี๋ยวจะย้ายกลุ่มให้มาอยู่ทางด้านซ้าย จริงๆบนล่างจริงๆผมยังไม่อยากปรับนะครับแต่ว่า คือที่หมุนๆอยู่มันไม่ไปนะครับ ไม่รู้ว่ามันปรับยังไงเดี๋ยวค่อยศึกษานะครับ ศูนย์ด้านหน้าจริงๆมันปรับได้นะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าปรับไง ช่างแม่งมันยิงไปเลย คันค้างสไลด์เนี่ยนะครับผมยังไม่ค่อยเข้าใจการทำงานสักเท่าไหร่นะครับว่ามันค้างอะไรยังไงครับ ยิงจบนะครับชุดนี้เป็น5นัดนะครับชุดนี้เป็น5นัด ก็ไปดูกลุ่มนะครับ ว่าย้ายออกมาจาก ทางด้านขวามือหรือยังนะครับ ตอนแรกอยู่ทางด้านขวามือนะครับซึ่งมันห่างจากวงดำ ค่อนข้างเยอะนะครับก็ตอนนี้พยายามปรับให้มาทางซ้ายดูว่า มากันหรือยังนะครับ5นัดเท่านั้นนะครับ ตอนนี้กลุ่ม ตายห่าละกลุ่มเลื่อนขึ้นนะครับกลุ่มเลื่อนขึ้น แต่ตะกี้ปรับศูนย์หลังนะครับให้เลื่อนซ้ายขวา เดี๋ยวต้องลองใหม่นะครับ อาการเนี้ยนะครับอาการเป็นกลุ่มเนี่ย อันเนี้ยเข้าใจได้ว่า เรา ประทับนะครับประทับนิ่ง แต่ว่าการประทับเนี่ย2ครั้งเนี่ยเดาได้เลยว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวกับการตั้งศูนย์นะครับ มันเกี่ยวกับว่าเราประทับ ไม่ที่เดิมนะครับใน2ครั้งประทับคนละที่ ครับเดี๋ยวลองชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็ 5 นัดนะครับยิงจบเดี๋ยวเราไป ลองดูเป้านะครับ ตอนนี้กลุ่มนะครับกลุ่ม 5 นัดเนี่ยมาตกทางด้าน ซ้ายมือแล้วนะครับแต่ว่าห่างจากตรงกลาง อันนี้น่าจะเป็นผลจากการที่เราปรับซ้ายขวาแล้วนะครับเพราะว่า ใน2ชุดแรกเนี่ยกลุ่มจะอยู่ทางขวาทั้งหมดแต่พอมาเป็นชุดนี้นะครับกลุ่มเนี่ย มาอยู่ทางด้านซ้ายแล้ว คราวนี้เดี๋ยวขอคืนนะครับคืนให้มันอยู่ช่วงกลางๆนิดนึง มันจะมีอาการติดขัดนะครับ ซึ่งลูกที่ หลายคนแนะนำให้ใช้นะครับก็ แนะนำเป็น CCI นะครับ Stinger อย่างเงี้ยนะครับ มันจะเหมาะกับกึ่งอัตโนมัติมากกว่า โอ้โหเนี่ยครับลูก มันดันเข้าไปแล้วเรียกว่ามันไม่ลื่นนะครับ มันก็เลยไปเบียดหัวทำให้หัวเนี่ยมันหัก ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากครูฝึกนะครับครูฝึกก็มาดูแล อย่างใกล้ชิด ครับ เพราะว่าเคยคุยกับครูฝึกทีหนึ่งแล้วนะครับเรื่องของกระสุนเนี่ย มันไม่สามารถใช้กับ มันไม่เหมือนปืนลูกเลื่อนนะครับถ้าลูกเลื่อนเนี่ยมันกินลูก ดีกว่านะครับแล้วมัน มันเล็งประณีตยิงประณีตได้ดีกว่านะครับ ตัวนี้ผมก็เลยไม่ได้กะเอาว่าเอามาใช้ยิงประณีตนะครับแต่จริงๆเป็นปืนที่ดีนะครับ กลุ่มอะไรเนี่ยดูดีเลยแหละนะครับปืนในราคาถูกเนี่ยนะครับ กลุ่มออกมาดีตอนนี้กระจายนะครับทั่วๆและทั่วๆในวงดำนะครับ คราวนี้ลองมาดูชุดสุดท้าย ชุดสุดท้ายนะครับก็จะ ลองปรับ ซ้ายขวาใหม่นะครับ เดี๋ยวบนล่างเดี๋ยวค่อยมาปรับ ภายหลังอีกทีขอถาม น้องที่ซื้อมาก่อนว่ามันปรับยังไงนะครับ ชุดนี้จะเป็น10นัดนะครับ10นัดยิงเร็วๆแต่ว่าไม่ได้ยิงรัวนะครับ ยิงเร็วๆหน่อย เพราะว่ายิงรัวมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ ยิงจบ10นัดนะครับผ่านไปได้ด้วยดีนะครับไม่มีอาการติดขัดใดๆ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับลูกของ Cerebellot เนี่ย เราไปดูนะครับว่า10นัดนะครับที่ เริ่มมี recoil แล้วนะครับเริ่มมี recoil ลองไปดูเป้าดูว่าลูกนะครับหลุดออกจากวงดำ มากน้อยหรือไม่ แทนนะครับ ลูกนะครับ ลูกออกจากวงดำหรือไม่นะครับหนีออกจากวงดำหรือไม่ ผม เท่าที่ดูเนี่ยนะครับลูกไม่ได้หนีออกจากวงดำ มากสักเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ สำหรับปืน ราคาอย่างนี้นะครับปืนราคาเท่านี้ทำได้ขนาดนี้นี่แจ๋วนะครับ แล้วก็สามารถแปลงใส่ชุดของ M4 นะครับ ซึ่งสั่งมาจาก Outdoor Vision นะครับ เพื่อนๆก็ลองพิมพ์เข้าไปดูใน ส่วนของ เว็บนะครับ หรือว่า Facebook นะครับ ของ Outdoor Vision ได้ นะครับ ก็จะมีชุดแต่ง ซึ่งตอนนี้กำลังลดราคาเลยนะครับ ไปดูเอาเองนะครับ ไม่อยากพูดถึงราคา ในนี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็ลองไปดูชุดแต่งนะครับ เมื่อเป็น M4 แล้วข้อดีดียังไงดีตรงที่เราสามารถ แต่งหรือว่าใส่อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมได้อีกเยอะนะครับ แล้วที่ผมเลือกที่จะแต่งอย่างนี้นะครับ เลือกที่จะใส่ศูนย์แทนการใส่ดอทเนี่ย เพราะว่าเราจะไม่ต้องมาปรับโดยใช้เครื่องมือนะครับ เราปรับโดยการใช้มือหมุน ข้อดีอีกอย่างนะครับก็คือที่เลือกมาทรงนี้นะครับ ก็เพราะว่า เราใช้ยิง เพื่อการต่อสู้ ไม่ใช่เพื่อการยิงแบบละเอียด นะครับ เพื่อการยิงแบบปานีตไม่เราจะไม่ใช้อย่างนั้นนะครับ ถ้ายิงปานีตเดี๋ยวผมจะ ซื้อเป็นปืนลูกเลื่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสก็จะ รีวิวการซื้อให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้เป็นลูกที่ทดสอบแล้วมันติดขัดนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ